สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัด present simple tense ชีตที่ 1 กันนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูชีตที่ 1 กันเลยนะคะโจทย์ก็มีอยู่ว่าจงนำคำศัพท์ที่อยู่ในวงเล็บมาทำเป็น present simple tense ให้ถูกต้องนะคะข้อที่ 1 นะคะ ดูตามเลยนะคะ Susie shopping in Causeway Bay ก็เขาให้คำในวงเล็บคำนี้มาใช่ไหมคะคำว่า love ก็เขียนลงไปเลยค่ะ L O V E เสร็จแล้วก็พิจารณาว่าเราจะเติม s หรือ es ก็มาดูนะคะ Susie หนึ่งคนใช่ไหมคะ ก็เติม s แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ Causeway Bay ให้คำว่า be มา be ตรงนี้หมายถึงว่า is am are นะคะ เข้าหมายถึง verb to be ฉะนั้น Causeway Bay very busy Causeway Bay มีหนึ่งอย่างนะคะหนึ่งอย่างแล้วก็ใส่ is แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 3 Betty นะคะ Betty get up นะคะ แล้วก็ G E T แบบนี้นะคะ get up ก็พิจารณาว่า Betty มีอยู่หนึ่งคนใช่ไหมคะหนึ่งคนก็เติม s นะคะ ก็อ่านออกเสียงว่า Betty gets up early นะคะ ต่อไป I ให้คำว่า like มาใช่ไหมคะ L I K E ก็ใส่ลงไปเลยค่ะคำว่า I นี้จะเป็นยกเว้นนะคะ คือไม่ต้องเติม s ค่ะ เพราะว่าถ้ามีหนึ่งคนปกติจะเติม s ใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องเติมค่ะ ยกเว้นประธาน I ตัวเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ school always start T A R T ก็ school มีกี่ school คะ มีหนึ่ง school นะคะ ก็หนึ่ง school ก็เติม s ค่ะ starts at 8 o'clock in the morning นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 we usually R R I V E arrive นะคะ arrive we ตรงนี้นะคะ we แปลว่าเรามีสองคนก็ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปล่อยไว้แบบนี้ The dog นะคะ like L I K E the dog มีกี่ dog คะ มีหนึ่ง dog ก็กริยาที่ตามมาเติมกริยาเติม s ค่ะ ต่อไป Henry have ตัวนี้นะคะ หมายถึงว่า verb to have ซึ่งมีอยู่ 2 ตัวก็คือ have แล้วก็ has นะคะ Henry เราจะใช้กับ has นะคะจบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีอยู่ 8 ข้ออ่านนักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ กับหลักการ ตัวนี้เป็นแบบฝึกหัดนำมาใช้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็กด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าชีทที่ 2 นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ